ปีศาจร้อยตามิยาบิโกะได้ปรากฏตัวขึ้น ด้วยความที่มันตาเยอะ พวกเขาจึงเตรียมอาวุธสำหรับเล่นงานมันโดยเฉพาะ นั่นคือน้ำหัวหอมสุดเข้มข้น จะเล่นให้แสบตายันชาติหน้าเลย ไทจิไม่รอช้าขอเปิดตัว โชว์พลังลูกเตะสายฟ้าอันเลื่องชื่อ ในการจัดการเจ้าปีศาจเป็นคนแรก แต่เตะแรงไปหน่อยน้ำหัวหอมแตกเข้าหน้าเข้าตาตัวเอง จนร้องแสบตานอนหงายเก๋งไม่เป็นท่า คาซึกิเห็นเพื่อนเสียท่าจึงไม่รอช้าวิ่งปี่เข้ามา พร้อมเหวี่ยงกระสุนหัวน้ำหอมใส่ปีศาจทันที แต่มันก็สกัดกระสุนนั้นคืนกลับมาใส่เขาจนแสบตาไปอีกคน อีดะซอนนี่จึงรวบรวมความกล้า ถึงตัวจิ๋วแต่ใจใหญ่บอกปีศาจว่าข้าคือซอนนี่โซสึเกะ จงมาเป็นทาสรับใช้ของข้าซะเจ้าปีศาจพร้อมควงกระสุนน้ำหอมแบบอย่างเท่ แต่ตอนเคว้งออกไปดันโยนใส่หัวตัวเอง จบข่าว เมื่อสามทหารเสือทำพลาด สาวน้อยจึงหิ้วถังกระสุนทั้งหมดมาปาใส่ปีศาจร้อยตาอย่างไม่ยั้ง จนในที่สุดน้ำหัวหอมสุดเข้มข้นก็เข้าตาเจ้าปีศาจลงไปนอนหงายท้องกองกับพื้น ก่อนที่มันจะถูกเก็บเข้าสมุด ถ้าใครชอบหนังสไตล์นี้ก็ไปหาดูกันได้ใน หัสจรรย์หนังสือดูดวิญญาณ และหากคุณไม่อยากเสียจังหวะในการรับชม ดูคอนเทนต์แบบไม่มีโฆษณา ผมแนะนำ YouTube Premium ในราคาพิเศษเพียง หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จาก สองร้อยเก้า บาท เพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ